อาจารย์นะแผนกแมคคาทรอนิกส์เรานี่เรียนเกี่ยวอะไรบ้างเหรอครับ
ก็ในแผนกแมคคาทรอนิกของเรานะครับ ถ้าเรียนโดยที่หลักๆเลยนะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวเรื่องของเครื่องจักรในงานอุตสาหกรรมนะที่เป็นเครื่องจักรอัจฉริยะสมัยใหม่นะครับ รวมทั้งระบบในโรงงานอุตสาหกรรมที่เราจะต้องไปพบเจอในงานอุตสาหกรรมจริงๆนะโดยเฉพาะเน้นหลักๆเลยก็คือเรื่องของระบบแขนกลหุ่นยนต์ในงานอุตสาหกรรมสมัยใหม่เนี่ยครับคือตัวหลักของแมคคาทรอนิกของเราครับ
อาจารย์คะศึกษาเสร็จแล้วสามารถไปต่อที่ไหนได้บ้างคะ
ก็ถ้าเกิดว่าเราจบของแมคคาทรอนิกไปแล้วนะครับในของปวชเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเรียนต่อระดับปวสได้นะครับหรือจะต่อวิศวะโดยตรงเลยก็ได้เป็นวิศวกรรมเกี่ยวกับของแมคคาทรอนิกซึ่งตอนนี้ก็มีหลายมหาวิทยาลัยเหมือนกันที่เขารับเรา ถ้าเกิดว่าใครที่จบในระดับของปวสนะจากปวสก็จะมีแมคคาทรอนิกระดับปริญญาตรีวิศวกรรมแมคคาทรอนิกต่อเนื่องนะอีกสองปีในมหาวิทยาลัยทั่วไปก็สามารถเรียนได้เหมือนกัน
อาจารย์ครับถ้าไม่ได้เรียนต่อแล้วไปทำงานที่ไหนได้บ้างครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปเรียนต่อในระดับสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าจบปวช เราก็สามารถไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมได้ตอนนี้ก็มีหลายบริษัทที่เขาต้องการในนครสวรรค์ของเราก็มีเยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถจบในระดับปวสได้นะครับก็จะไปเป็นระดับของ technician หรือเป็นหัวหน้างานที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งตอนนี้ต้องการเยอะมากแล้วนอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของแมคคาทรอนิกของเราเองเนี่ยยังมีโอกาสอีกอันหนึ่งด้วยนั่นก็คือเป็นโครงการในการความร่วมมือระหว่างประเทศจีนนะถ้าเกิดจบปวชต่อปวสที่นี่ในระดับปวสสองเราจะมีโครงการเป็นทุนการศึกษาให้มีโอกาสไปเรียนต่อนะไปศึกษาที่ประเทศจีนอย่างน้อยหนึ่งปีที่นั่นจบออกมาเรียบร้อยแล้วก็จะมีบริษัทที่รองรับในการที่รับเรานะเข้าไปทำงานโดยตรงเลยอย่างตอนนี้นะครับก็มีรุ่นพี่เราก็หลายคนนะครับสองสามรุ่นละไปอยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็กำลังจะกลับมาในเดือนหน้านี้ก็จะมาอยู่ในบริษัทที่เมืองไทยโดยตรงเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งของเราดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับตอนนี้ที่ยังไม่ตัดสินใจจะไปเรียนที่ไหนหรือว่าอยากจะหาโอกาสเพิ่มเติมอีกนะก็อยากจะเรียนเชิญเชิญชวนนะมาที่แผนกแมคคาทรอนิกส์จังหวัดนครสวรรค์ของเรานะมีโอกาสดีๆให้กับเราทุกคนในการที่จะศึกษาเรียนรู้และมีโอกาสในการทำงานได้หลังจากจบการศึกษาเรียบร้อยแล้วขอบคุณครับ